ยิ่งใหญ่จัดใหญ่1 ปีมีครั้งเดียว ขอเชิญร่วมกิจกรรมงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2567 ในวันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2567 ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณวัดบางกระ หมู่ที่ 1 ตำบลหนองกลางนา อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี ภายในงานมีกิจกรรมมากมายดังนี้ กิจกรรมการประกวดกระทงประเภทสวยงามและประเภทความคิดสร้างสรรค์ กิจกรรมการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งรุ่นเยาวชนอายุ 8-15 ปี และรุ่นประชาชนทั่วไปอายุ 16 ปีขึ้นไป กิจกรรมการแสดงของนักเรียนโรงเรียนวัดบางกระ กิจกรรมการแสดงของนักเรียนโรงเรียนวัดประเสริฐราชรังสรรค์วิทยา กิจกรรมสนุกกับวงดนตรีรำวงย้อนยุค
ถ้าเกิดมาวาสนาน้อยจริงเมียรักแล้วก็มาทิ้งให้ต้องร้องไห้ ยามเย็นๆแล้วจะต้องเดินเล่นกับควาย
ยามเย็นๆฉันต้องเดินเล่นกับควาย
และขอเชิญร่วมบุญกับกิจกรรมของวัดบางกระภายในงานดังนี้ กิจกรรมสอยดาวของรางวัลมากมาย ซุ้มอาหารราคาถูก คูปองอาหาร 20 บาท
ลอยเอาลอยกระทง ลอยมาลอยกระทง
อย่าลืม อย่าลืม 15 พฤศจิกายนนี้ ร่วมกิจกรรมงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2567 ณ บริเวณวัดบางกระ หมู่ที่ 1 ตำบลหนองกลางนา อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี เริ่มเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป จัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกลางนา ร่วมกับวัดบางกระ พร้อมด้วยคณะกรรมการวัดบางกระ หน่วยงานภาครัฐ ผู้นำชุมชนและประชาชนตำบลหนองกลางนา และการสนับสนุนจากภาคเอกชน ได้แก่ บริษัทไทยโคโคนัทจำกัดมหาชน บริษัทหลักชัยค้าสุราจำกัด บริษัท QP ประเทศไทยจำกัด และปตท.เขต 5 ราชบุรี ร่วมจัดงาน